สวัสดีครับนฤบดินทร์ปิ่นทำนาครับผม ออดี้ครับผม เอ เค AUDYLIDY ครับผม อายุ สิบห้า ปีครับผม น่าจะเป็นสติครับผม ผมว่าทุกคนมีดีหมด แต่เหลือแค่ว่าตอนอยู่เวทีเนี่ย เราจะมีสติพอหรือเปล่า
แสดงว่าบอกว่าคนอื่นไม่มีสติเหรอ
<laughs> ต้อง ใช่ครับ
อ่ะโอเคโอเค
จะได้เห็นแรปของผมที่แบบเป็นตัวเองครับผม แล้วก็จะเดือดขึ้นไปอีกครับผม ใช่ ก็เต็มที่ครับผม เจอกันนะครับผม ชัวร์ สติครับผม สติเลยครับ เตรียมสติมาพร้อมมากครับผม ก็ จัดมาเต็มที่เหมือนกันนะครับผม เขียนเต็มที่มาก ตั้งใจเขียนมากๆครับผม ก็ฝาก เอ เค AUDYLIDY ครับผม A U D Y L I D Y ครับผม ช่วยโหวตกันด้วย ขอบคุณครับ
Rap for Round.